คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ CPU Mining Project มาดูนี่กันนะครับ อ่า Top Top สิบ นะครับ Top สิบ crytocurrency ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รอบที่แล้วเราไปดูแล้วมาดูมาถึงอันดับ แปด แล้วนะครับ แล้วเราก็มาทดลองขุดเหรียญ เอ ดี เอ นี่นะฮะ ขุด เอ ดี เอ ซึ่งเป็นอันดับ เจ็ด อันดับ แปด นี่เราไม่ได้ บี ยู เอส ดี ไม่มีให้ขุดนะครับ เรามาดูนะครับว่า อันดับ เก้า กับอันดับ สิบ เป็นอะไรนะฮะ อันดับ แปด คือ บี ยู เอส ดี อันดับ เก้า คือเหรียญโซ ซึ่งเราได้ลองขุดไปแล้วนะครับ อันดับ สิบ ก็คือโดสนะครับ เราก็ทดสอบการขุดไปแล้วนะครับ ก็ทีนี้เรามาดูว่า top สิบ ของค่ายอื่นจะมีอะไรอีก อันนี้คือ top สิบ ของ เหรียญคริปโตที่ได้รับความสนใจ นี่ครับ สิบ เหรียญคริปโตที่น่าลงทุนในปี สองพันยี่สิบสอง นี่นะ มีเหรียญอะไรบ้างก็ลงไปดู เมื่อกี้นี่ครับ งานนี้ครับ นี่นะ ก็ เหรียญแรกเลยก็จะเป็น Bitcoin นะฮะตามมาด้วย Ethereum แล้วอันดับ สาม เป็น Binance นะครับ อันดับสามเป็น Binance อันดับ สี่ เป็น เอ็กซ์ อาร์ พี ซึ่งเราก็ได้ทดลองขุดกันไปแล้ว อันดับ ห้า นี่จะเป็น Terra Terra ก็คือเหรียญ Luna นะครับ เหรียญเหรียญ Luna นะครับ ซึ่งมีข่าวสวิงสวายพอสมควรทีเดียว นะครับ ก็ตอนนี้ Luna ยังอยู่นะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจอยู่ในอันดับ ห้า ก็อันดับ หก ก็จะเป็น AVAX อันดับ เจ็ด เป็น แอล ที ซี อันดับ แปด เป็นเหรียญ เอ ดี เอ ซึ่ง สอง เหรียญนี้เราได้ทดลองขุดไปแล้วนะครับ เก้า กับ สิบ เก้า กับ สิบ ก็จะเป็น ยู เอส ดี ที ซึ่ง ก็ก็คงไม่มีให้ขุดนะฮะอันนี้ นะฮะ น่าจะนะครับ แล้วก็มา เหรียญ โดดลอนโดดลอนมาของอีลอนมัสนี่นะครับ โดดลอนมาอีลอนมัสเดี๋ยวเรามาดูอันดับ เจ็ด กันก่อนดีกว่าครับนี่ อันดับ หกกับอันดับ เจ็ด เดี๋ยวเราไปดูกัน ดูใน UnMineable ซิว่า อันดับ หกกับอันดับ เจ็ด นี่มีไหมอันดับ หก Luna อันดับ เจ็ด อยู่นี่ครับนี่เป็นเหรียญเข้ามาใหม่เลยนะครับ เหรียญซึ่ง UnMineable นำเข้ามาใน ใน pool ใหม่ๆเลย ส่วน Luna เราค้นในนี้เลย Luna L U L U N A Luna ไม่มีนะครับ ยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ ยังไม่ได้เอาเข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็ไปที่เหรียญ AVAX นะครับ เนี่ยไปเป็นเหรียญอันดับ เจ็ด AVAX AVAX ก็ ขุดได้ทั้ง สี่ อัลกอริทึมนะครับ แต่เราเลือกที่ CPU เพราะว่าเราทำโครงการ CPU Mining Project อยู่นะครับ ทดสอบการใช้ CPU ขุดเหรียญต่างๆใน UnMineable เพื่อเปรียบเทียบว่า เหรียญไหนที่จะให้ ให้ความเหมาะสมที่น่าขุดมากที่สุด นะแล้วก็วิธีการขุดแต่ละเหรียญจะเป็นยังไงความยุ่งยากแค่ไหนทีนี้ กระเป๋านะให้เลือกใช้ได้สอง สองอันนะครับ สองแบบ จะใช้ AVAX AVAX Chain ก็ได้ หรือจะใช้ Binance Binance Smart Chain ก็ได้นะครับ ถ้าใช้ AVAX Chain เนี่ยจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แต่ถ้าใช้ Binance Smart Chain ถูนอยู่ที่ถอนอยู่ที่ขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แอดก็เลยใช้ Binance Smart Chain นะครับ เพราะว่ามันถอนได้เร็วดี เริ่มต้นก็ไปที่ XMrig คลิกซ้ายเลยครับ คลิกซ้ายเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ที่ GitHub นะครับ คลิกซ้ายอีกทีหนึ่งก็ในเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ เลื่อนข้างล่างไปดาวน์โหลด XMrig Win หกสิบสี่ นะครับ Win หกสิบสี่ หกสิบสี่ บิตเท่านั้นนะครับ Windows สามสิบสอง บิต รันไม่ได้นะครับ โหลดแล้วนะครับ โหลดแล้ว โหลดแล้ว นิดนึงอึดใจเดียว อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกซ้ายเลยครับ ปั๊บ เปิดหน้าต่าง WinRAR ขึ้นมาเพื่อแตกไฟล์นะครับ คลิกที่ Extract to แตกไฟล์ไปไว้ที่ Desktop นี่นะครับ คลิกซ้ายที่ Desktop คลิกซ้ายที่โอเค เรียบร้อยแล้ว กากบาททิ้งไป หน้านี้ไม่ได้ใช้ทิ้งนะครับ หน้านี้ไม่ได้ใช้ปิดทิ้งนะครับ อ่า หน้านี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ปิดทิ้งไปเลย สองหน้านี่นะครับ นี่นะครับ เราไปทดลองที่เหรียญอันดับ เมื่อกี้นี้อันดับเท่าไหร่นะ อันดับหก สี่ AVAX อันดับหกนะครับ เหรียญอันดับหก อันนี้หน้า AVAX ยังใช้อยู่ ย่อไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ดาวน์โหลด XMrig มาอยู่ที่ Desktop อยู่ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วให้ไปดูที่ไฟล์ Start นะครับ เอาเมาส์ไปชี้ที่ที่ไฟล์ไฟล์ bat คือ Start นะครับ แล้วคลิกขวา คลิกขวานะครับ แล้วก็ไป Edit ปั๊บ มาแล้วนะครับ Edit มาแล้ว หน้านี้ไม่ได้ใช้ก็ Explorer ปิดไปเลยนะฮะ ก็พอได้หน้าต่างนี้มานะครับ เดี๋ยวแอดจะให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆพาไปดูชุดคำสั่งที่แอดทำไว้แล้วแอดก็ขุดเนี่ยขุดเนี่ยกำลังขุดอยู่เนี่ยนะครับกำลังขุดอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ทางลัดเลยครับภาคปฏิบัติเลย แอดจะก๊อปชุดคำสั่งทั้งหมดเนี่ยลงไปวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็ตีปื้นนะครับ แล้วคลิกขวานะครับ Copy ไปเลย Copy เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็เอาไปทำแถบสีนะครับ ตีปื้นแถบสีใน Start Bat ของคุณผู้ชม แล้วก็คลิกขวาในแถบสีครับ คลิกซ้ายที่ Paste ปั๊บเนี่ยเท่ากับ Copy ชุดคำสั่งที่แอดวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปเอามาวางไว้ใน Start ใน Start Bat ของคุณผู้ชมเรียบร้อย ทีนี้พอเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมจะต้องเปลี่ยนนี้นะครับ เปลี่ยนกระเป๋า AVAX ของคุณผู้ชมเอง เอาของคุณผู้ชมมาใส่นะครับ เปลี่ยนนะครับ อันนี้ของแอดอย่าเอามาใช้ จุดที่สองก็คือเปลี่ยนชื่อเครื่องนะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง อะไรก็ได้ จุดที่สามเปลี่ยนจำนวนเทรดที่ใช้ขุด นี่นะครับ นี่นะฮะจำนวนเทรดที่ใช้ขุด ก็สิบเทรดนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยสั่งสิบเทรดแต่เป็นขุดสิบหกเทรดเพราะว่าแอดมาดูแล้วตรงตรงนี้ครับเนี่ยที่ตรงหน้าหน้าคำว่า send เนี่ยมันมีเว้นวรรคไปหนึ่งช่องตัวอักษร คำสั่งมันก็เลยเพี้ยน มันก็ทำให้ไอ้ไอ้คำสั่งสิบเทรดเนี่ย computer มันมันไม่เห็นมันไม่อ่านนะครับมันไม่อ่านก็ขุดสิบหกเต็มเลย กว่าแอดจะไปเจอไปคุณอ๋อตรงนี้มันเพิ่มก็ อ่า delete เข้ามาให้มันไม่มีที่ว่างนะฮะระหว่างตรงนี้นะครับระหว่างจุดตรงนี้ต้องไม่มีที่ว่างนะครับติดติดกันไปเลย แล้วส่วนช่องว่างนี่ก็เว้นหนึ่งตัวอักษร นะฮะเว้นหนึ่งตัวอักษรหนึ่งตัวอักษรต้องให้เป็นไปตามนี้ครับเป๊ะๆครับ นะจริง computer ก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เนาะ นะต้องให้เป๊ะเชียวอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับคลิกที่ไฟล์ คลิกที่ Save As นะครับ แล้วก็ ช่อง Save As Type เปลี่ยนเป็น On File ช่อง File Name นะครับเปลี่ยนจาก Start เป็นอของแอดเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะเป็น AVAX อ่าเปลี่ยนเป็น AVAX AVAX อะไรก็ได้ครับ AVAX ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง อะไรก็ได้นะครับ อ่าสมมุติว่าใช้อย่างนี้นะครับสมมติใช้อย่างนี้คุณผู้ชมใช้อย่างนี้เสร็จปั๊บอย่าลืมใส่จุด จุดแล้วก็ตามด้วย bat bat ค้างคาวนะครับ ตามด้วย bat bat ค้างคาวนี่ครับจุด bat นะครับแล้วก็เซฟ เรียบร้อยนะครับชื่อ ขึ้นตรงนี้แล้วแสดงว่าการเซฟเสร็จสมบูรณ์ก็ คุณผู้ชมก็ปิดไปเลยครับเดี๋ยวไอ้ขออนุญาตปิดหน้าต่างขุดตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วคุณผู้ชมกับเพื่อน คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกที่หน้าต่างนี้เลย นะ เสร็จแล้วก็ไปดู AVAX ศูนย์หนึ่ง นี่อยู่นี่ครับ เพื่อความชัวร์คลิกขวาแล้วก็ไปดู edit อีกทีถูกต้องไหมโอเค ลายเนี่ยถูกต้องครับเปลี่ยนกระเป๋าแล้วใส่ชื่อเครื่องแล้วเปลี่ยนจำนวนเทรดแล้วนะครับ ก็สั่งขุดได้เลย ดับเบิลคลิกเลยครับปั๊บนี่ Explorer ไม่ได้ใช้ปิดทิ้งไปเนี่ยครับ ผู้ชมกับเพื่อนๆก็จะได้เริ่มขุดเหรียญ AVAX เนี่ยเริ่มไหมครับเริ่มขุดแล้วครับนี่ accept แล้วนี่ครับเห็นไหมครับได้แล้วหนึ่งบล็อกนะครับ ได้แล้วหนึ่งบล็อก ทีนี้มาดูว่า ถ้าเราขุดไปสักสิบห้านาทีแล้วเราจะเช็คว่ามันได้กี่เหรียญทำไง จะเช็คว่าไงก็เข้าไปที่ นี่ครับหน้า AVAX อยู่ที่ Random X นะครับที่ช่อง Enter your address เอา รหัสกระเป๋ามาใส่ตรงนี้รหัสกระเป๋ามาจากไหนครับก็คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็ไปก๊อปจากในนี้ก็ได้ครับเนี่ย ที่คุณผู้ชมกับเพื่อนๆเอาของคุณผู้ชมมาใส่ไว้นะครับเนี่ย เอามาใส่ไว้เนี่ย จาก Binance จาก Bitkub จากสตางโปบิทัสซ่า ก็ ใช้ได้หมดนะครับ ก็มาก๊อปในนี้ไปเลยว่ามันจะได้ตรงกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Copy เสร็จแล้วก็ปิดทิ้งไปอันนี้ก็ปิดทิ้งไป นะฮะ แล้วก็ที่หน้า AVAX ก็มา ที่คลิกซ้ายตรงนี้นะครับคลิกขวาอีกทีหนึ่ง เพจเลยวาง วางเสร็จเรียบร้อย ค้นหาเลย ปั๊บมาแล้วนะครับ ต้องประมาณ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับ มันถึงจะแจ้งตรงนี้ นะ แล้วก็ นี่นะครับ Network ไอ้ Switch Network เนี่ยถ้าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆใช้ Network อะไรเนี่ย และตรงนี้มันจะขึ้นปกติ Default มันจะขึ้นอยู่ที่ อยู่ที่ AVAX Chain นะครับ อยู่ที่ AVAX Chain เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆใช้ Binance Smart Chain คุณผู้ชมต้องคลิกนี่นะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนเป็น Binance Smart Chain ตรงนี้แล้วก็คลิกตรงตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ เริ่มต้นมันอยู่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสีเทา ตรงนี้จะเป็นสีเขียว คุณผู้ชมถ้าใช้ Binance Smart Chain ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะถามว่าคุณแน่ใจไหมนะครับ เพราะว่าถ้าผิดพลาดเหรียญทั้งหมดจะหายไปนะครับ ถ้าผิดพลาดนะครับ ก็โอเคครับ ไม่มีอะไร นี่ของแอดแก้ไปแล้วนะครับ แก้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วก็มาดูข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็คือขั้นต่ำการถอนจาก ศูนย์จุดหนึ่งห้า จะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ เพื่อใช้ Binance Smart Chain นะครับ ใช้กระเป๋าของ Binance นะครับ ก็ ถ้าขยันน้อย แอดเนี่ยขยันน้อยก็มาคลิกตรงนี้ นะฮะมันจะขึ้นบอกเลยว่า อัปเดตเรียบร้อย เมื่อยอดการขุด ยอด balance เราถึง ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มันจะถอนเข้ากระเป๋า Binance อัตโนมัตินะครับ ค่าธรรมเนียมก็จะเสียที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูข้างล่างนะครับ อ่าอันนี้ก็คือพลังการขุดซึ่งแอดขุดมาตั้งแต่เช้านะครับเนี่ย ขุดมาตั้งแต่เช้าและพลังการขุดนะฮะก็จะมีกระโดดขึ้นไปอยู่ช่วงหนึ่งได้ เจ็ดพัน กว่า แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลง ถ้ากลางคืนเราจะ เรียบเป๊ะเลยฮะ สม่ำเสมอเลย stable เลย อ่ะดูต่อไปนะครับ payment เรายังไม่มีการเปย์นะครับ ยังไม่มีการเปย์ ต่อไปดู referral code ฮะ referral code ของแอดอยู่นี่นะครับนี่ แอดก๊อปไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปวางไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็น stat นะครับ stat นี้ก็จะให้ดูสถิติต่างๆเนี่ยฮะตอนนี้เรามี balance เท่าไหร่นะครับ เนี่ยฮะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยได้ขุดได้เท่าไหร่ เจ็ด วันได้เท่าไหร่ สามสิบ วันได้เท่าไหร่ อย่ามีการเปย์ไปหรือยัง ถอนไปหรือยังบอกยังไม่ถอนยังไม่มีการจ่าย นะครับ ก็ขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นี่ไงครับ ค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแอดจะเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ของเพื่อนๆ ถ้าก๊อปคำสั่ง ในคำอธิบายใต้คลิปไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเสีย ค่าธรรมเนียมในการถอนแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ก็โอเคครับ ทีนี้จะดูได้ยังไงว่า แล้วในทางปฏิบัติจริงเนี่ย เราจะได้สักเท่าไหร่ ไปดูของแอดทำไว้นะครับ แอดได้บันทึกสถิติไว้นี่จากการที่ทดลองขุดมาช่วงเช้า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แอดขุดไป หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะได้แค่นี้นะครับ ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์สี่เก้าห้า นี่นะครับ หนึ่งวันคำนวณออกมาเอาเอา ยี่สิบสี่ คูณเข้าไป หนึ่ง วันก็จะเป็นแค่นี้ นะหนึ่งวันก็จะเป็นแค่นี้ หนึ่ง เดือน ศูนย์จุดศูนย์จุดสาม ซึ่งมันเกินขั้นต่ำในการถอนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าใช้อัตราส่วน ถอนที่ขั้นต่ำถอนที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เนี่ย แล้วก็ขุดได้วันละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนจะถอนได้ก็ใช้เวลาแค่สองวันนะครับ สองวันก็ถอนได้แล้วโอ้ไวมากเลยแอดชอบอย่างนี้นะครับ ไวมากสองวันถอนได้แล้ว ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า AVAX เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่สิบสามบาทนะครับ สิบสามบาทเก้าสิบห้าตังค์ ส่วนในหนึ่งวันเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็นเงินถ้าขายเลยทันทีนะครับก็จะเป็นเงิน หกจุดเจ็ด หกจุดเจ็ดหก บาท หกบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ ถอนเร็วดีครับคุณผู้ชมครับ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ส่วนตัวเลขพวกนี้จะเป็นตัวเลขประมาณการนะครับอาจจะไม่เป๊ะตามนี้อาจจะ อาจจะมากกว่านี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเครื่องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของเน็ตนะณเวลานั้นของแต่ละบ้านนะครับอาจจะไม่เท่ากันจะสวิงขึ้นสวิงลงบ้าง นะฮะ ก็ของแอดนะคำนวณได้ประมาณนี้ก็โอเคครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ AVAX นะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ